สวัสดียามเช้า ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ตรงกับวันที่ 14 นะครับ สิงหาคม 2564 นะครับ กับบรรยากาศ ยามเช้านะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับสำหรับ เช้านี้นะครับก็ เข้าสวนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาตัดแต่งกิ่ง นะครับสะเดา นะครับก็ เพื่อที่จะให้ ได้เก็บยอดได้ตลอดนะครับ <laughs> นี่นะครับ อุปกรณ์ นะครับ ตัดแต่ง เพราะว่าถ้าสูงเกินไปนะครับอาจจะ เก็บยอดลำบากนะครับมันสูงเป็นสะเดา ทวายนะครับค่อนข้างจะ ออกยอด ตลอดนะครับ ไม่ค่อยไม่ขมนะครับ ไม่ค่อยขมเหมือน สะเดา ป่าหรือว่าสะเดานานั่นเองนะครับ เป็นสะเดาที่ นี่นะครับอย่าให้มันสูงเกินนะครับ ตัดลงให้มันต่ำเพื่อที่จะเก็บยอดง่ายนั่นเอง หรืออีกอย่างนะครับให้ ยอดของสะเดานั้นได้ออกตลอด สะเดาทวายนะครับจะออกยอดทั้งปีนะครับ สามารถที่จะเอาไป ลวกจิ้มน้ำพริกนะครับ นี่ตัดเลย อย่าให้มันสูงเกินไป นี่เก็บง่ายๆเลยนะครับทีนี้นะครับ ดีมากเลยนะครับ อันไกลนี่นะครับคมมากนะครับ ตัดกิ่ง ขนาดใหญ่ได้สบายนะครับ ป๊อปป๊อป ได้เก็บยอดนะครับ อีก 3-4 วันนะครับ นี่เลย ตัดเลยครับไม่ต้องเสียดายนะครับ นะครับผมเดี๋ยวก็ แตกยอดนะครับออกมาใหม่นะครับเราก็จะได้เด็ด ไป จิ้มน้ำพริกเรื่อยๆนะครับขยันตัดนะครับก็ขยันเด็ดก็จะออกมาเรื่อยๆ นะครับเคล็ดลับ นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ เดี๋ยวยอดใหม่ก็ออกมานะครับผม โอเคเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมกัน เพื่อ ท่านมีต้นสะเดานะครับ <laughs> ก็ไปตัดนะครับอยากกินยอดนะครับ อยากกินยอดก็ตัดแบบนี้เลยนะครับ นี่ ตัดเลย นะครับ อีกอย่างให้ต้นมัน โคนนะครับ รับแสงได้ด้วยนะครับ อย่าให้มัน นั่นเกินไปรกเกินไปก็ ไม่ดีนะครับ โอเคได้นะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ